สวัสดีค่ะ มาพบกับเสือหิวกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูขนมจีนน้ำพริกกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ วัตถุดิบของเราก็มี ถั่วลิสง ถั่วเขียวเลาะเปลือก รากผักชี หอมแดง กระเทียม มันกุ้ง น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลทราย น้ำปลา น้ำมะขามเปียก กุ้งนะคะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วผ่าเส้นดำหลังกุ้งออกค่ะ อันนี้หอมแดงซอยนะคะ เราจะเตรียมไว้ทำหอมแดงเจียว กระเทียมซอย พริกแห้งเม็ดเล็ก หัวกะทิ หางกะทิ มะนาว ลูกมะกรูด แล้วก็จะมีผักชี แล้วก็ผักเครื่องเคียงนะคะ ที่ทานคู่กับขนมจีนน้ำพริกก็จะมีถั่วฝักยาว ผักบุ้ง ถั่วพู หัวปี กระถินนะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็อย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ เราใช้ไฟอ่อนนะคะ เราใส่หอมแดงลงไปเลยค่ะ กระเทียม รากผักชี เดี๋ยวเราจะคั่วให้เขาสุกนะคะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ ค่อยๆคั่วไปตอนนี้กระเทียมกับหอมแดงเราเริ่มสุกแล้วนะคะ วิธีสังเกตเนี่ยหอมแดงเนี่ยถ้าเขาสุกเนี่ยเขาจะเป็นสีใสๆนะคะ ส่วนกระเทียมเนี่ยเขาก็จะสุกง่ายอยู่แล้วค่ะ ตอนนี้กลิ่นหอมมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะตักขึ้นเอามาพักไว้ก่อนค่ะเรามาคั่วถั่วลิสงกันต่อเลยค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวถั่วจะไหม้ได้ เราต้องหมั่นคนเรื่อยๆค่ะตอนนี้นะคะ ถั่วลิสงของเราเนี่ย เปลือกข้างนอกเริ่มเป็นสีไม่ไหม้แล้วนะคะ พอเวลาถั่วลิสงเขาเริ่มสุกใช้ได้ เปลือกนอกเขาจะเริ่มหลุดออกนะคะ ตอนนี้ถั่วของเราเนี่ยสุกใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะพอแค่นี้แล้วเอาไปพักไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปพักให้หายร้อนก่อนนะคะ แล้วเราค่อยไปร่อนเอาเปลือกนอกของถั่วออก เรามาคั่วถั่วเขียวเลาะเปลือกกันต่อเลยค่ะ ถั่วเขียวเลาะเปลือกเราใช้ได้แล้วค่ะ สีเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลแล้วค่ะ เดี๋ยวเราปิดแก๊สแล้วพักไว้ก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพักให้เขาหายร้อนก่อนนะคะ นี่ค่ะ พักไว้ให้หายร้อนก่อนนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราเตรียมเจียวกระเทียมกับหอมแดงกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราใส่น้ำมันพืชลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวรอให้น้ำมันร้อนจัดนะคะ เราค่อยใส่หอมแดงลงไป น้ำมันร้อนจัดแล้วเราเบาไฟนะคะ ใส่หอมแดงซอยลงไปเลยค่ะ อ่า เรา เบาไฟเลยค่ะ แล้วก็เอาขึ้นเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวเรานำไปพักไว้ในกระดาษซับน้ำมันนะคะ ให้เขาหายร้อน ต่อไปเป็นกระเทียมค่ะ น้ำมันร้อนนะคะ เราก็ลดไฟลง โอเค ใช้ได้แล้วค่ะ กระเทียมเราเหลืองใช้ได้แล้ว เดี๋ยวเราปิดแก๊สก่อนค่ะ เพราะถ้าเหลืองกว่านี้นะคะ เดี๋ยวไหม้แล้วจะขม นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปพักไว้ให้หายร้อนนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็มาทอดพริกแห้งกันต่อเลยค่ะ นี่ค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ ถ้าใช้ไฟแรงไปเนี่ยเดี๋ยวพริกเขาจะไหม้ เดี๋ยวเราจะทอดให้พริกสุกนะคะ พริกเขาเริ่มเปลี่ยนสีแล้วค่ะ ถ้าเขาเปลี่ยนเป็นสีเข้มเนี่ยแสดงว่าพริกเขาเริ่มสุกแล้วนะคะ ตอนนี้มีกลิ่นหอมฉุนขึ้นมาแล้วค่ะ ใช้ได้แล้ว เดี๋ยวเราปิดแก๊สเลยค่ะ ปิดแก๊สแล้วก็เอามาพักไว้นะคะ ในกระดาษซับน้ำมันก่อนเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวไปพักไว้ก่อนเลยค่ะ น้ำมันที่เหลือจากการทอดพริกนะคะ เราจะยังไม่ทิ้ง เดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนเลยค่ะ เพื่อนๆเตรียมหม้อนะคะ อันนี้เป็นหางกะทิค่ะ เราจะมาต้มกุ้งกัน เราใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ เราจะต้ม เราต้มกุ้งแค่พอให้กุ้งเปลี่ยนสีนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรานำขึ้นเลยค่ะ โอเค น้ำกะทิที่เหลือเราไม่ทิ้งนะคะ เดี๋ยวเราเก็บไว้ค่ะเดี๋ยวเรามาเตรียมปั่นกันเลยค่ะ ในวันนี้เนี่ยเราใช้เครื่องเตรียมอาหาร Marvel X รุ่น เอ็ม วี สองแปดเก้า นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่หอมแดงกระเทียมรากผักชีลงไปก่อนเลยค่ะ กุ้งต้มที่เราพักเอาไว้นะคะ เราปิดฝาแล้วมาปั่นกันเลยค่ะ ใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราตักขึ้นมาพักไว้ก่อนเลยค่ะ เอาตรงนี้นะคะออกก่อน ดึงโถขึ้นมาเลยค่ะ ถั่วเขียวเลาะเปลือกค่ะ เราจะปั่นนะคะ ถั่วเขียวเลาะเปลือกเนี่ยให้ละเอียดเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ถั่วเขียวของเราละเอียดใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะนำถั่วลิสงคั่วนะคะ ลงไปปั่นเลยค่ะ ถั่วลิสงคั่วเนี่ย เดี๋ยวเราจะปั่นแค่พอหยาบนะคะ เราใส่ลงไปเลยค่ะ เรามาดูนะคะ นี่ค่ะ ถั่วลิสงของเรา เดี๋ยวเราจะปั่นแค่นี้พอค่ะ ละเอียดเลยนะคะ ได้ตามที่เราต้องการเลยก็ประหยัดแรงเราไปได้อีกนะคะ ปั่นพริกทอดค่ะ พริกละเอียดใช้ได้แล้วค่ะ เพื่อนๆตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ แล้วเราปิดแก๊สเลยค่ะ แล้วเราเอาพริกที่เราปั่นเนี่ยใส่ลงไปนะคะ เราจะฉ่าลงเนี่ยค่ะ ให้พริกเขามีเสียงดังฉ่านะคะ แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะนำลงมาเทนะคะ เราเอาตะแกรงรองไว้งี้ค่ะ เดี๋ยวเราพักเอาไว้ก่อนค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ หัวกะทิที่เราแบ่งไว้ค่ะ เราเคี่ยวแค่ให้พอกะทิเดือดนะคะ เราจะไม่ให้กะทิแตกมันนะคะ แล้วเราจะใส่มันกุ้งลงไปค่ะ ใส่หัวกะทิที่เหลือลงไปเลยค่ะ ใส่หอมแดงกระเทียมนะคะ รากผักชีกุ้งที่เราปั่นไว้ลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนให้เขาละลายนะคะ ใส่หางกะทิลงไปเลยค่ะ ส่วนที่เป็นน้ำเราก็ไม่ใส่นะคะ น้ำที่เราต้มกุ้งไว้นะคะ เราใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรารอให้กะทิเดือดก่อนนะคะ เราปรุงรสชาติแล้วเราค่อยใส่ถั่วกันลงไป เราจะคนนะคะ ไม่ให้กะทิเป็นลูกค่ะ กะทิเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราจะใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปค่ะ รอให้น้ำตาลมะพร้าวละลายค่ะ เราจะคนให้น้ำตาลมะพร้าวละลาย น้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทรายเราใส่ไปห้าสิบกรัม ในส่วนของน้ำตาลมะพร้าวเราเตรียมไว้สามร้อยห้าสิบกรัม เราแบ่งครึ่งก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเราชิมรสชาติแล้วเราค่อยใส่เพิ่มค่ะ น้ำมะขามเปียกค่ะ เราจะใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ เดี๋ยวเราชิมรสชาติกันก่อนเลยค่ะ ตอนนี้น้ำตาลมะพร้าวเราก็ละลายแล้วนะคะ รสชาติของขนมจีนน้ำพริกจะต้องมีรสชาติเปรี้ยวนำหวานตาม ก็เดี๋ยวเพื่อนๆนะคะ ชิมรสชาติได้ตามที่เราชอบเลยค่ะ เราจะใส่ถั่วทั้งสองอย่างที่เราปั่นเอาไว้ลงไปเลยค่ะ ตอนที่เราใส่ถั่วเนี่ยเราเบาไฟนะคะ แล้วเราก็คน คนให้ถั่วเขาละลายนะคะ พอเราปิดแก๊สเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะใส่น้ำปลานะคะ น้ำปลาเนี่ยเป็นน้ำปลาดีนะคะ เราจะใส่น้ำปลาลงไปประมาณสองช้อนค่ะ เพื่อนๆก็ปิดแก๊สเลยนะคะ มันพริกนะคะ เดี๋ยวเราจะตักมันพริก เราเติมในส่วนของเนื้อพริกลงไปนะคะ ประมาณครึ่งช้อน ขนมจีนน้ำพริกเนี่ยเขาจะไม่ได้มีรสชาติเผ็ดนะคะ แต่ว่ามีรสเผ็ดนิดเดียวนะคะ เดี๋ยวเราใส่มันของพริกเพิ่มค่ะ ขนมจีนน้ำพริกเราสีจะได้น่าทานนะคะ ตามด้วยน้ำมะนาวนะคะ เราใช้น้ำมะนาวหนึ่งลูกนะคะ ตอนที่เราใส่น้ำมะนาวกับลูกมะกรูดเนี่ย เราต้องปิดแก๊สด้วยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวขม นี่ค่ะ ลูกมะกรูดเราจะบีบน้ำลงไปนิดนึง แล้วก็ใส่ลงไปทั้งลูกเลยค่ะ นี่ค่ะ วันนี้เราไม่มีน้ำส้มซ่านะคะ เราเลยใช้แค่น้ำมะนาวกับน้ำจากมะกรูด นี่ค่ะ หน้าตาของขนมจีนน้ำพริกของเราค่ะ เริ่มมีสีสันแล้วค่ะ สุดท้ายเลยนะคะ หลังจากที่เราใส่มันพริกเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะใส่หอมเจียว กระเทียมเจียวลงไปเลยค่ะ น้ำพริกก็จะดูข้นน่าทานมากเลยค่ะ เรามาลวกผักกันนะคะ ไว้สำหรับทานเป็นเครื่องเคียงของขนมจีนน้ำพริก ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ น้ำเดือดแล้วเราใส่น้ำตาลทรายลงไปหนึ่งช้อน ตามด้วยน้ำมันพืชค่ะ ไม่ต้องเยอะค่ะ ผักของเราเนี่ยจะได้มีสีสดสวยนะคะ เดี๋ยวเราลวกถั่วพูกันก่อนเลยค่ะ ใช้ได้แล้วค่ะ ถั่วพูเราเป็นสีเขียวสดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปพักไว้ในน้ำเย็นนะคะ นำไปน็อกในน้ำเย็นค่ะ ผักจะได้คงความเขียวเอาไว้ ต่อไปนะคะ ตามด้วยถั่วฝักยาวค่ะ ผักนะคะ เราก็จะหั่นแบบเฉียงๆแบบนี้นะคะ จะได้ดูน่าทาน ถั่วฝักยาวของเรานะคะ ใช้ได้แล้ว เอาไปน็อกไว้ในน้ำเย็นเหมือนเดิมค่ะ สุดท้ายนะคะ ผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งเราก็หั่นแบบเฉียงๆเหมือนกันนะคะ ผักจะได้ดูน่าทาน บุ้งสุกใช้ได้แล้วค่ะ นำไปน็อกไว้น้ำเย็นเหมือนกันค่ะ เราไปเตรียมจัดใส่จานกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขนมจีนน้ำพริกก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่วันนี้เสือหิวนำมาฝากกันนะคะ ก็มีผักเครื่องเคียงไว้ทานคู่กันนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็อย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ